หลักๆก็คือเราได้งบประมาณสนับสนุนจากทางบริษัท โดยทางมหาวิทยาลัยเกษตรเนี่ยเราก็มีส่วนช่วยเหลือทางด้านบุคลากรนะครับ ช่วยเหลือทางด้าน เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ เพราะว่าที่มหาวิทยาลัยเนี่ยเราก็จะมีศูนย์ที่เรียกว่าศูนย์ เทคโนโลยีทางอุตสาหกรรม นะครับที่เราเรียกว่า อาร์ ดี ไอ พี ที
ค่ะ
นะครับซึ่งเราก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือทางด้านเครื่องจักรกลอย่างเช่น ซี เอ็น ซี อะไรประเภทนั้นนะฮะที่เราจะสามารถที่จะมา
อืม
ช่วยในงานวิจัยนะครับก็ก็เป็นที่มาว่าเราได้ เงินสนับสนุนจากทางบริษัท เอ เอ็ม อาร์ นะครับในในส่วน
มาพูดถึงพระเอกของเราในวันนี้บ้างดีกว่า
ครับครับ
ว่า อ่า ประตูกั้นชานชาลารถไฟฟ้าเนี่ยหลายๆคนอาจจะยังสงสัยอาจจะไม่เคยเห็น เพราะว่าเรามีได้เราได้มีการใช้งานขึ้นมาจริงหรือยังคะ
อ่าอ่า เอาตัวนี้เป็นต้นแบบ
อ๋ออันนี้เป็นต้นแบบอันที่อยู่ด้านหลัง
เป็นตัวต้นแบบนะครับแต่ว่าหน้าตาก็จะเหมือนกับประตูที่ใช้อยู่ในปัจจุบันกับของทาง บี ที เอส
อืมแล้วอย่างนี้คือถ้ามีของ
นะครับ
บี ที เอส แล้วอย่างนี้อนาคตนี่จะมีเป็น เอ็ม อาร์ ที ด้วยไหมคะ
คือคือการที่เราจะขายของให้กับทาง ทางด้านรถไฟเนี่ยมันมันต้องมีการ
อืม ควบ
ยังไงฮะมันมีหลายอย่างฮะมีมีหลายอย่างที่กว่าจะขายได้ขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าเราก็พยายามที่จะผลักดันนะครับว่าโอเคให้ให้หันมามองเราบ้างนะครับ
<laughs> ค่ะ อืม อืม
นะเราก็ต้องมีการทดสอบมีการเหมือนกับว่าพิสูจน์ว่าไอ้ของของเราเนี่ยเอาไปใช้งานแล้วมันต้องปลอดภัยนะนะเพราะเกิดถ้าเกิดมีปัญหาปุ๊บรถไฟเดินได้นี่เดือดร้อนนะเคยเคยเคยมีข่าวใช่ไหมครับ
ใช่
อ่า
แล้วนี่คือมีการทดสอบมีการปรับปรุงระบบ
แน่นอนฮะเราเราก็ยังไม่
อะไรแล้วเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
complete ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะยังไม่สมบูรณ์
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า เรามีการทดสอบในเรื่องของการใช้งานความคงคงคงทนนะฮะความคงทนก็คือเรามีการทดสอบโดยการเปิดปิดล้านครั้ง
อืม
นะเราเรามีการทดสอบไปแล้ว
ล้านครั้ง
ต้องล้านครั้งฮะต้องล้านครั้งต้องมั่นใจได้ว่ามันจะไม่
อ่า
อะไรไม่เกิดการเสียหายนะครับแต่ว่าเราก็ต้องมีการทดสอบต่อไปในเรื่องของอย่างเช่น
ค่ะ
อี เอ็ม ซี นะครับว่าเพราะอุปกรณ์ไฟฟ้าเวลาที่เปิดใช้งานมันก็จะมีคลื่นพวก
อืม
แม่เหล็กไฟฟ้าออกมานะครับต้องมั่นใจว่ามันไม่ไปรบกวนกับสัญญาณอะไรต่างๆของระบบรถไฟอะไรประเภทนั้นนะครับ
อืม แล้วอย่างนี้นี่มี plan ไหมคะว่าจะ complete เมื่อไหร่ แล้วจะสามารถใช้งานจริงได้เมื่อไหร่
เรามี plan นะครับเราจริงๆเรามี plan ที่จะสร้างอีกตัวหนึ่งที่มันจะเหมือนกับ ที่จะไปใช้งานได้จริงนะครับตัวนี้ถามว่าใช้งานได้จริงไหมก็ใช้งานได้จริงแต่ว่าวัสดุอะไรต่างๆนี่ยังยังไม่ดีเท่าที่จะใช้งานจริงเพราะว่าเรายังใช้พวกเหล็กซึ่งมันมีน้ำหนัก
ค่ะ อืมยังเป็นเหล็กที่ยังมีน้ำหนักอยู่
อ่ายังเป็น ใช่ งานการที่จะผลิตขายจริงควรจะต้องเป็นพวกอลูมิเนียมอะไรที่มันมีน้ำหนักเบาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า เพื่อเพื่ออะไรคะ
อ่าเพื่ออะไรครับเพราะว่าชานชาลานี่มันก็ไม่ได้แข็งแรงนะฮะถ้าเราใช้ของหนักๆคิดดูว่าประตูนี่เป็นสิบ
อ๋อ
นะตู้หนึ่งเนี่ย มันมีแปดมีสี่ประตูสองฝั่งก็แปดประตู
ค่ะ
นะครับแล้วถ้าเกิดขบวนหนึ่งมีสี่มีสี่ตู้เนี่ยนะครับก็ก็หลายประตูอยู่นะฮะฉะนั้นน้ำหนักควรจะต้องเบา
อืม โหแล้วเมื่อกี้เห็นบอกว่ามันมีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาด้วยอย่างนี้จะมี เป็นอันตรายต่อคนไหมคะ
อ๋ออันนี้อันนี้มันอาจจะฟังดูน่ากลัวนะครับแต่จริงๆแล้วไอ้คลื่นนี้มันมันก็เวลาเราเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้ามันก็ได้แผ่ออกมาอยู่แล้วนะครับ
อืม
มันไม่ถึงกับเป็นอันตรายต่อต่อมนุษย์นะฮะแต่ว่าในระบบรถไฟเนี่ยนะครับมันจะต้องมีมาตรฐาน นะครับเพราะว่ามันมีอุปกรณ์ที่ใช้งานร่วมกันอยู่ นะครับฉะนั้นเราจะต้องแน่ใจว่าไอ้คลื่นที่มันแผ่ออกมาเนี่ยนะฮะมันไม่ไปรบกวนกับอุปกรณ์ตัวอื่น
อืม
นะไม่งั้นเดี๋ยวการทำงานก็จะมีปัญหา
อืมการทำงานจะรวนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับครับ นะฮะ
อืมตอนนี้ก็ชักเริ่มอยากจะเห็นหน้าตาของประตูกั้นชานชาลารถไฟฟ้าของจริงแล้ว
ครับ ครับ
รบกวนอาจารย์พาแป้งไปดูได้ไหมคะ
อ๋อได้เลยครับได้เลยนะครับ
ฮ่า เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะเราจะไปดูกันค่ะว่าหน้าตาของประตูกั้นชานชาลารถไฟฟ้าเนี่ยที่อนาคตเราได้ใช้กันแน่นอนนะคะหน้าตาจะเป็นยังไงค่ะ
วัสดุนี้จะต้องผ่านมาตรฐานของรถไฟนะครับยกตัวอย่างเช่นต้องไม่เกิดการลามไฟนะครับเมื่อเกิดไฟไหม้ขึ้นมานะครับ
อืม อืม
อย่างเช่นถ้าเราใช้กระจกนะฮะมันก็ต้องเป็นกระจกนิรภัย
ค่ะ
นะครับคือแตกแล้วเนี่ยมันต้องไม่ร่วงลงมานะครับเป็นอันตรายต่อผู้โดยสารนะครับจริงๆแล้วระบบเนี่ยมันต้องไปเชื่อมต่อกับระบบ
อืม รถไฟฟ้าอีกทีหนึ่ง
อ่าฮะตอนนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นชุดชุด simulation
อืม อันอันอันนี้คือเป็นตัวเหมือนระบบควบคุมการทำงาน
อ่าของของรถไฟอย่างเดียวของประตูอย่างเดียวนะครับ
อ๋อค่ะ
ครับครับ
สำหรับท่านผู้ชมที่สนใจอยากเป็นสมาชิกวารสารอพวชนะครับ สามารถสมัครได้ สาม วิธีดังนี้เลยนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ ท่านที่มีวารสารอพวช อยู่แล้วนะครับ สามารถตัดใบสมัครจากหน้ากลางของวารสารอพวช และส่งมาตามที่อยู่ในใบสมัครนี้ได้เลย วิธีที่สองนะครับ ติดต่อมาที่อพวช ตามที่อยู่นี้นะครับ เทคโนธานี ตำบลคลองห้า อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี หนึ่งสองหนึ่งสองศูนย์ หรือโทรศัพท์ ศูนย์สอง ห้าเจ็ดเจ็ด เก้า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  นะครับ ต่อ สองหนึ่งสองห้า และ สองหนึ่งศูนย์สาม วิธีที่สามนะครับ สมัครมาทางเว็บไซต์ของอพวช ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอส เอ็ม ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช โอ้โห รู้แบบนี้แล้วก็รีบสมัครกันมาเยอะๆเลยนะครับ